ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Merge Crazy Ball นะทุกคนก็มีหลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ มันไม่สามารถถอนเงินได้นะพี่ไม่ต้องเล่นนะผมก็เลย ลบลิงก์ออกนะทุกคนลบลิงก์ในการสอนโหลดออกนะครับก็มีคนถามเข้ามาไหนพี่ลิงก์อยู่ไหนนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปลองดูนะครับว่ามันจะสามารถถอนได้หรือไม่นะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่สามารถถอนได้รอหลายชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นลองดูแล้วก็มาถอนดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่นะสำหรับเกม Merge Crazy Bomb นะก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวดูวิโอวิดีโอนะทุกคนพูดง่ายๆเลยนะครับก็เป็นการกดคลิกนะครับแบบนี้นะคลิกเพื่อหมุนนะเดี๋ยวผมก็จะทำงานหมุนลองดูนะว่ามันจะสามารถถอนได้หรือไม่นะ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่หยิบยกเกมนี้มานะครับก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าลิงก์อยู่ไหนนะก็ มีบางส่วนเหมือนกันนะครับว่ามันไม่สามารถถอนได้นะตรงนี้นะครับอย่าไปเล่นมันหลอกลวงนะเดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นลองดูนะว่ามันจะได้ไหมนะตัวนี้นะครับมันจะเป็นการหมุนนะ เป็นการดูวิดีโอแล้วก็หมุนนะครับเพื่อรับเป็นรางวัลนะครับนี่นะเดี๋ยวผมกดมาดูนะนี่นะครับมันจะให้เราหมุนแล้วนะมาดูว่าเราจะได้เงินไหมนะเฮ้ยเราได้ดิ เราได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำการกดถอนลองดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่นะทุกคนมันจะเข้าหรือไม่นะครับสำหรับเกม Merge Crazy Ball นะสำหรับเกมนี้นะ อือหือก็เดี๋ยวเราก็จะมาเฮ้ยเข้าเฉยอ่ะทุกคนเข้านะทุกคนเข้านะนี่นะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับนี่นะถือว่า เล่นได้ใช้ง่าย ใช้ได้เลยนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะเดี๋ยวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวดูวิดีโอนะพูดง่ายๆเลยนะครับเพราะเกมพวกนี้นะครับ มีอยู่สองแบบนะทุกคนพูดตรงๆไปเลยนะครับมันจะให้เราชวนเพื่อนแล้วก็ทำการดูวิดีโอนะครับส่วนเกมที่เล่นแบบคลิกแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแค่เปลือกนอกเฉยๆนะทุกคนเล่นแบบชิลๆไปนะครับถ้าใครอยากหาเงินนะครับมันจะให้เราทำการดูวิดีโอนะนี่นะครับเดี๋ยวเราทำการดูก่อนนะครับว่าเราจะได้จริงหรือไม่นะ พวกนี้นะครับผมทำการกดดูเพชรอยู่นะครับมาดูกันว่าเราจะได้กี่เพชรนะครับ โอ้โหเราได้สิบนะทุกคนสิบเพชรนะเว้ยได้อยู่นะทุกคนนี่นะครับมันจะให้เราทำการถอนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเช็คอินก่อนนะนี่นะกดเช็คอินนะครับมันก็จะให้เราทำการดูวิดีโอนะทำการดูวิดีโอนะครับเพื่อรับ การล็อกอินนะทุกคนพวกนี้มีมันจะมีแต่วิดีโออ่ะทุกคนมันจะมีแต่วิดีโอนะครับเราทำการกดคลิกออกไปนะครับเราก็ทำการล็อกอินสำเร็จแล้วนะเราทำการกดถอนไปนะทุกคนนี่นะครับ นี่นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะทุกคน ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ มาดูกันว่ามันจะเข้าหรือไม่นะ ตอนนี้ผมทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เฮ้ย นี่นะทุกคน เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทนะครับ ถ้าใครอยากลองทำดูก็ลองทำได้นะครับ พวกนี้นะครับ มันสามารถชวนเพื่อนได้นะ พวกนี้นะ นี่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 เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูนี่นะครับ มันจะเป็นการชวนเพื่อนพวกนี้นะครับ เราก็สามารถรับได้นะครับ เดี๋ยวผมกดรับให้เพื่อนดูแล้วกันนะ นี่นะทุกคนถอนมาแล้วนะทุกคน มาดูกันว่ามันจะเข้าอีกไหมนะทุกคน มันเจ็ดสิบสามบาทนี่แหละทุกคน ประมาณเจ็ดสิบสาม เฮ้ยเข้าอ่ะทุกคน เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์นะทุกคน เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ มันก็จะให้เราทำการดูวิดีโอเพื่อรับเงินอีกแล้วนะทุกคน เราก็ทำการดูไปนะทุกคน สิบแปด นาที ไม่ใช่ สิบแปด นาที ประมาณสิบ สิบแปด วินี่แหละทุกคน ผมคิดว่านะ สิบแปด วิประมาณนี้นะโอ้โห ตอนนี้เราเหลืออยู่ห้าวินะทุกคน สอง หนึ่งนะทุกคน เฮ้ย มาดิอ่ะทุกคน อันนี้เราก็ทำการรอนะครับ เพื่อทำการคลิกออกนะ พวกนี้นะครับ มันจะให้เราหมุนนะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นเงินหรือไม่นะ เฮ้ย สอง สอง อือหือ เป็นเพชรอ่ะทุกคน เจ็ดจุดสอง นะทุกคน เจ็ดจุดสอง นะครับ พวกนี้นะครับ เป็นการดูวิดีโอนะ พวกนี้ เอ่อ สามารถรับได้หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราหมุนลองดูอีกครั้งนะ พวกนี้ก็จะเป็นแนวดูวิดีโอล้วนๆเลยทุกคน อีก สิบสาม วินะทุกคน อีก สิบสาม วิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เงินแล้วก็ถอนออกมาในกระเป๋า wallet หรือไม่นะทุกคน อีก สาม วินะทุกคน อีก สาม วินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคนะครับ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรารอกดออกนะ รอกดออกนะครับ ว่ามันจะได้จริง โอเคนะครับ กดคลิกออกไปนะทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนลุ้น โอ้โห หนึ่งร้อยอีกแล้วอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กดถอนไปนะทุกคน กดถอนไปเลยนะครับ นี่นะ เฮ้ย มาดู มาดูทุกคน เดี๋ยวกดรีออกก่อน โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะทุกคน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกัน ใต้ล่างคลิปนะทุกคน หลายๆคนนะครับ บอกว่ามันไม่สามารถถอนได้ ตัวนี้สามารถถอนได้นะทุกคน นี่นะครับ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ